เอาไป แต่งตัดมาตัว
ของเครื่องที่สวยเลย มันสั่นแบบรู้สึกได้เลยแต่
พวงมาลัยสั่นเลยแหละ
รู้สึกได้
ดิดๆๆแห้งนี่แหละ แมน
เอาไปลองมาแต่จีทายของว่านี่ให้แน่แล้วเนี่ย คิดว่ามันจะหายบ่คิดว่า
ผมคิดว่า
ได้ท่วงหล่อบ่ตอนนั้นถาม
ผมบ่แน่ใจผมก็ลืมไป
นานเลยแต่
วันนั้นเนี่ยวังไปเฮ็ดนี่มา
เบิ่งกับหูด้วยว่าทวงบ่ทวง
โลโก้ความอ๋อมึง ได้เขียนให้
หัวจุกปวด
โดดวะ
ถ้ามันยาวหลายมันตัด
นี่กำลังออกไป test ดูนะครับ
เอาพวงมาลัยสัตว์แต่
โอเคครับ รอชมครับ
ตอนนี้120แล้ว ผมมีสั่นเลยครับ นี่ดูไหม104จบแล้วว่าโอเค
จบครับ
ว่าบ่ต้องกันสั่นกันเตือนให้ยากเห็นบ่